หรือว่า สาเหตุที่หัวใจของเราเต้นแรงแบบนี้ หรือว่า คนพวกนั้น
เฮ้ย ได้ซื้อ สวัสดีครับ พี่ไบค์มนัสวิน มลิวงศ์นะครับ ได้รับเกียรติให้มากำกับนะครับ เรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน จุดเริ่มต้นของไฮบาระไอปริศนารถด่วนทมิฬนะครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีฮันซาวะจากยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ฮันซาวะตัวร้ายสุดโหด อันนี้โชคดีมากว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วในเรื่องที่แล้วนะครับ ก็เลยมีการเตรียมตัวกันก่อนที่จะมาพากย์นะครับ ก็คือจะมีการซ้อมนะครับ มีการแบบว่าอ่านบทกันก่อนนะครับ แล้วก็มีการตีความของตัวละคร แล้วก็มีการตั้งเสียงเลือกเสียงที่จะใช้กับตัวละครตัวนี้ครับผม ต้องบอกว่าน้องแป้งเป็นคนที่เขาตั้งใจในสิ่งที่เราพูดมากๆ คือน้องเป็นคนที่ตีความเก่ง แล้วก็เวลาเราพูดอะไรเนี่ยน้องสามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สามารถปรับใช้ความสามารถของตัวเองกับสิ่งที่พี่ไบร์ทเพิ่งบอกไปใหม่เนี่ยได้ค่อนข้างดีครับทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างเร็วขึ้นมากๆเลย จุดไหนยากที่สุดต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เขาพูดแค่ครึ่งเสียง ทีนี้เนี่ยเราที่เป็นแบบภาษาไทยอย่างเงี้ยถ้าเราพูดแค่ครึ่งเสียงบางทีเนี่ยมันจะฟังไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยก็ต้องแบบคอยปรับในเรื่องของน้ำหนักการให้คำอะไรเงี้ยเพื่อให้ไม่ฟังเหินหรือลอยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เต็มเสียงจนเกินไป เพราะว่าไฮบาระเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบว่าเขาจะพูดมีทรงอยู่ประมาณนี้ คือจะให้เสียงเต็มไปเลยก็ไม่ได้หรือจะให้แบบถ้าเกิดว่าเบาไปมันก็จะฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบว่าหาจุดกึ่งกลาง ซึ่งน้องแป้งก็ทำได้ดีมากๆเลยครับ
สัญญาสัญญากับหนูว่าถ้ามันไม่ดีห้ามให้ผ่าน
組織を抜けた時から私の居場所なんてどこにもないことは。
ตั้งแต่ที่หนีออกมาจากองค์กร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจดี ว่าเราไม่มีที่ให้ไปแท้ๆ
เป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในภาคนี้แล้วกันนะ นั่งกับเบลมอสรอดแน่นอนไปกับเบลมอสอะ <laughs> ก็จะหาที่ที่ปลอดภัยอยู่ครับ แล้วก็แต่ว่าก่อนจะหาที่ที่ปลอดภัยอยู่เนี่ย จะพยายามไปหาของกินก่อน แล้วก็ไปหาแบบโบกี้ที่ดูปลอดภัยอยู่ในนั้นแล้วก็นั่งกินชิวๆรอเขาเคลียร์คดีกันไป <laughs> ก็อยากเชิญชวนนะฮะบอกเลยว่าพากย์ไทยเนี่ยจัดเต็มมากๆ เพราะมีทั้งนักพากย์ชุดเดิมนะครับ แล้วก็มีเสริมทัพด้วยนักพากย์คุณภาพอีกหลากหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันจุดเริ่มต้นของไฮบาระไอปริศนารถด่วนทมิฬ